สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็อยากจะมา แนะนำนะคะ มาเขาเรียกอะไรมาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอันนี้ขอเป็นบอกไว้ก่อนว่ามันคือความคิดเห็นส่วนตัวของหนิงเองนะคะสำหรับสาวๆที่ถามหนิงเข้ามาหรือแม้แต่คนที่หนิงเป็นโค้ชให้นะคะก็เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วหนิงก็เพิ่งได้คุยแล้วก็เพิ่งตอบคำถามไปเมื่อกี้นี้เองหนิงก็เลยอยากจะเอาตรงจุดเนี้ยนะคะมาลองคุยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดตรงนี้มากเลยนะคะหนิงอยากจะบอกว่าการที่เรานะคะอยากจะได้สามีฝรั่ง จนเกินไป มันคือความอัปยศของความเป็นคนของเราจริงๆนะคะคือการที่คุณพยายามที่จะให้ค่า จะบอกว่าให้ค่ามันก็จริงนะคือคุณพยายามที่จะให้ค่าของคำว่าสามีฝรั่ง ของคำว่าฝรั่งจะต้องรวยมากจนเกินไป ซึ่งคุณลืมเห็นค่าความเป็นตัวของตัวคุณเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนิงมีความรู้สึกว่า มันน่าแบบทำไมมันมีความรู้สึกว่ามันอัปยศอดสูคือจะใช้คำนั้นเลยก็ได้นี่มีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะมันไม่ถูกต้องที่คุณไปตีค่า ของ ฝรั่งคำว่า สามีฝรั่งเนี่ยสูงคือไปให้ค่ากับเขาเกินไปเข้าใจความหมายของหนิงใช่ไหมคะหนิงพยายามที่จะพูดคำง่ายๆเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจง่ายๆเอาเป็นว่าคือคุณเมื่อคุณอยากได้สามีฝรั่ง คุณกำลังคิดว่าสามีฝรั่งเนี่ยจะมาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแบบว่า สูงขึ้น หรือว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันไม่ได้ทุกคนเคลียร์กับคำพูดหนิงนะคะมันไม่ใช่ทุกคนที่คุณจะได้สามีฝรั่งแล้ว คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆไม่ทุกคน ย้ำไม่ทุกคนค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณนะคะ ควรจะให้ค่าที่สุดเลยก็คือตัวคุณเอง เคลียร์นะคะเมื่อคุณไร้ค่าเมื่อคุณลดค่าของความเป็นคนของคุณเองเนี่ย คุณจะไปให้คนอื่นเห็นค่าคุณได้ยังไง เคลียร์นะคะทุกคำพูดของหนิงเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเดินสายฝอคนที่จะกำลังเดินอยู่หรือกำลังหาอยู่หรืออยากจะได้สามีฝรั่งเนี่ยให้คุณทำความเข้าใจนิดนึงว่าคนที่เขาได้สามีฝรั่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งเนี่ยจะดีทุกคน เคลียร์ไหมคะไม่ว่าคุณจะถามหนิงด้วยว่าประเทศไหนดีคะพี่หนิงประเทศนั้นดีไหมคะคุณหนิงประเทศ แถบนั้นดีไหมคะน้องหนิง เราหนิงไม่สามารถที่จะไประบุหรือชี้เฉพาะเจาะจงได้ว่า ประเทศนั้นดีประเทศนั้นโดนประเทศนั้นเก๋ประเทศนั้น perfect บอกไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าทุกชาติ ศาสนาทุกประเทศ มีทั้งคนดีและคนเลวปะปนกัน หรือแม้แต่คนไทยเองก็เหมือนกัน มีทั้งดีและก็ทั้งเลวปะปนกันอยู่ไป อยู่ที่ว่าคุณไปเจอใคร ในชีวิตคุณ ถ้าคุณเจอคนที่ดี คนที่ใช่ ชีวิตคุณปัง ชีวิตคุณแบบว่าเลิศเลอ perfect แน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ดี คนที่ไม่มีตังค์ คนที่จนอะไรก็ว่ากันไปตามที่คือแบบจะทำให้คุณชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้หนิงถึงบอกว่าอย่าไปตีค่าว่าฝรั่งมาหาไปหาสามีฝรั่งแล้ว เมื่อได้สามีฝรั่งแล้วคุณจะสบายเสมอไป ไม่เสมอไปนะคะ ดูเป็นคนๆดูเป็นจุดๆดูเป็นยอมยอมอ้าวก็ไม่ใช่ ดูเป็นคนๆไปค่ะว่าคุณนั่นน่ะ เจอใคร คุณคุยอยู่กับใคร และอีกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณจะต้องใส่ใจแล้วก็จำและก็ใช้สติเยอะๆก็คือว่า ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีค่า ไม่ใช่หมายความว่าคุณไปให้ค่าของคนอื่น แต่คุณต้องให้ค่าตัวคุณก่อนค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นค่าตัวคุณที่คุณรักตัวคุณ คุณจะเป็นคนที่มีสติ แล้วก็จะมองเห็นจุดบกพร่องของฝรั่งที่คุณคุยด้วย คุณจะไม่ให้ค่าของคำว่าเอ้ยฝรั่งมาครอบงำความรู้สึกของคุณ จำคำหนึ่งไว้นะคะ ฝรั่งไม่ได้รวยทุกคน แล้วคนที่เข้ามาเล่นเว็บเดทเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรวยทุกคน เคลียร์นะคะ หนิงพยายามพูดชัดเจน คุณจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็ คิด เยอะมาก เขาเรียกอะไร คิดให้เยอะขึ้นอะ ใช้สติไต่ตองขึ้นเวลาเขามาหาคุณนะคะ กรุณาอย่าคิดว่าเขาจะมาเอาคุณเลย ถ้าคุณคิดว่าเขามาหาคุณปุ๊บ หรือเขาคุยกับคุณปุ๊บเนี่ย เขาจะเอาคุณเลย คุณคิดผิดถนัดค่ะ เพราะฝรั่งกับคนไทยแตกต่างกัน เมื่อคลิปเมื่อวานที่หนิงพูด หนิงก็บอกไปแล้วว่า ฝรั่งเวลามาหาคุณเนี่ยนะคะ เขามี จุดหมาย เขามีเป้าหมาย เขามี step ของเขาในการที่เขาจะ เรียนรู้คุณ เขาจะเอาคุณหรือไม่เอาคุณ เขาไม่มีทางที่จะตัดสินใจทันทีปุ๊บปั๊บ เพื่อ จะเอาคุณเลย ไม่ใช่ แล้วการมีเซ็กไม่ได้หมายความว่า เป็นการผูกมัดให้เขามาเอาคุณ เพราะฉะนั้นอย่ากระโดดโลดเต้นที่ว่าเอ้ยรีบตะครุบฝรั่งเลยเอามันเลยค่ะ มันจะได้เอาเราไม่ใช่นะ ไอ้เรื่องเอาอ่ะเอากันค่ะ แต่ไอ้เรื่องที่จะมาเลี้ยงดูปูเสือไหมนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งมันคนละเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ทำความเข้าใจ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ สิ่งหนึ่งที่หนิงอยากจะให้คุณทำความเข้าใจ แล้วก็จำใส่ใจจริงๆก็คือว่า คุณต้องรักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ให้คุณค่าในตัวคุณเอง พัฒนาตัวคุณค่ะ แล้วคุณจะถึงจุดที่คุณทำความเข้าใจว่า เอ้ย เมื่อคุณมีความพัฒนามากขึ้นใน ไม่ว่าจะเรื่องการสื่อสาร ไม่ว่าจะเรื่องการวางตัว ไม่ว่าจะสติปัญญาที่คุณได้เรียนรู้ในเรื่องการเดินสายฝอมาเนี่ย มันจะทำให้คุณมีสติและจะทำให้คุณเข้าใจฝรั่งมากขึ้น แล้วทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นหนิงอยากจะให้คุณเรียนรู้และศึกษา ไม่ใช่ว่าอยากได้ผัวฝรั่งแล้วก็โตนจูมเข้าไปนะคะ ไปเล่นเว็บเดทเลยเจอสแกมเมอร์หลอกจ้ะ หลอกเสียเงินเสียทองอันนี้ก็ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ยิ่งสมัยนี้ยิ่งเยอะนะคะ จากสมัยเมื่อก่อนที่หนิงเล่นยังว่าเยอะแล้วสมัยนี้เยอะกว่าอีกค่ะ เพราะว่าทุกคนอยากจะหาเงิน ทุกคนอยากจะ มีเงินมีทองใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอยู่ไปได้ อย่างปกติสุข เอาง่ายๆอยากอยู่กันได้ เพราะทุกคนตกงานกันทั่วโลกค่ะตอนนี้ ทุกอย่างคุณต้องระวังและใช้สติเยอะๆในการเดินสายฝอนะคะ ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ